ไม่น่าจะแดงนะว่า โอ้ ขาดเลย เอาแล้วครับ ได้ที่แล้ว อืม ใส่เลย ปู้ สีแดงแมนแมน
สวัสดีครับเดี๋ยวส่องสายไปเลยครับ มื้อนี้มาหาแนวกินแลงครับ นี่ ผักสวนครัวเฮานี่ล่ะ เก็บยอด ผักกาดดอกครับ เห็ด ไฟแดงครับ แต่ยอดเลยครับสุดยอดสุดยอดไปเลย แต่ยอดยอดยอดมันเลยครับ เห็ดไฟแดงกินกับผักบุ้งไฟแดงครับ เอาสองผักครับนี่ แต่ยอดเอาแต่ดอกมันครับแก้แดดครับพวกนี้ หนาโพดมันเลยบ่ ต้นใหญ่ครับ แต่ก็พอได้กินครับ เน้นเน้นดอกดอกครับ เปลี่ยนที่มันเป็นดอกเนาะ ก็มีอยู่ครับ ยอดงามก็งามอยู่ยอดขี้ไร่ก็ขี้ไร่ครับกินตามประสานะครับ ลงทุนสิบบาทสามบาทก็ได้กินดุนอยู่เด้ครับ นี่ กับผักบุ้งเฮาอยู่นะยังเก็บอีกเทียนึงครับ พอได้เล็มครับอยู่นี่ก็ได้ อึ๊บ เนี่ย มื้อนี้วางแผนว่าสิไป ไต่เขียดน้อยครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับไต่เขียดน้อยคือเก่าครับ ว่าจิมาตากแห้งไว้แต่ทอดเนาะ โอเคครับ อยากเก็บ ผักครับเฮ็ดเมนูกินเนาะอยู่ทุ่งนาครับ เสียผ้าหน้าแพรลงไปอาบน้ำพุ่นครับ อ่ะเจอกันอีกรอบนึงครับ ครับ ตรงนี้ใกล้พ่อขั้นสมนะครับเดี๋ยวมันขั้นสมเนาะ เพราะว่ามันจะแก่เกินไปมันจะแข็งครับ ประกาศหินบ้างนะ แปลงนี้กะทิโละครับ แปลงนี้กะทิโละเพื่อน ขั้นสมเนาะ เดี๋ยวเมื่อหนาเนี่ยมา เก็บแล้วก็ขั้นสมเลยครับ โอ้ยผักตรงนี้งามครับ อ่าเมื่อนี้เขาก็จะเอาผักบุ้งต่อครับ เก็บผักบุ้งต่อไป ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ ผัด ผักกาดดอกครับ ดกกันเลยครับ ต้องให้เหลือใยเลย พยายามที่หย่อน หย่อน พวกที่ที่ออกครับ ให้มันต้นใหญ่เนาะ เอามันก็แซมต้นพริกไว้ครับ หย่อน ออก เนี่ย นาลายมันก็ ต้นมันใหญ่เนาะ ดกขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ก็ ทางมันครับ ซ้ำพอกินนะครับ ผักมีประโยชน์หลาย ผักมีวิตามินนะ เมนูนี่ บ่ได้ซื้อเพราะบาทครับ เมนูศูนย์บาท ผักสวนครัวเรา อ่ะโอเคครับ ล่าเก็บกัน ผักงามๆนะครับเนาะ ครับ เรียบร้อย หกพ่อหยาบครับ หารสอง เครื่องเขากับมาเรียบร้อยครับ พริกน้ำปลารสดีซอสหอยน้ำตาล นี่ผักเขา ที่เด็ดเลยใหม่ๆสดๆมันไปขายก็ได้อยู่ประมาณสักสิบบาทครับ กำละหาเนาะ ถือว่ากำไรแล้วเนี่ยได้กินแล้ว ไม่ผักสิบบาทเนาะนี่กาดดอกเนาะอ่ะ ไฟเขาก็ได้ทีละ จัดไปครับ ถ้าลงเลยแบบนี้ ตั้งมัน ห่อนมันไม่เทียบไป ห่อนมันไม่เทียบ โดนเติบครับ ที่เดี๋ยวเครื่องลงหมดบ่ฮะที่แดงบ่ล่ะเอาลงก่อนรถ อ๋อแบบนี้ เซ็กซ่าได้แบบนี้ เฮ้ย ใกล้ใกล้พี่ ใกล้ใกล้แล้วนะ ปั๊มลง เซ็กซ่าเซ็กซ่า แดงบ่เนาะเนาะ โอ้ยยังบ่ฮ้อน ที่แรกคือวาบวาบขึ้นเลย แดงบ่เนาะ มันอาจจะแดงนะว่า โอ้ ขาดเลย เฮ็ดให้มันแดงกับว่าแดงครับ มันแวบเดียว มันก็จะเพิ่มเฮ็ดมันยึดโอเคครับ อืม แดงกระสร้างครับเอาแซ่บ เดี๋ยวรอรุ่นผักบุ้งมันยังแดง ลูกเป็นเครื่องเลย ครับเรียบร้อย เอามาพี่ สดสด เอาไปล้างเล็กน้อยกัน พอ นั่นแงน ใส่ลงไป เครื่องห้อง ผัดผักบุ้งไฟแดงของแท้เลย แดงมากๆ ตามลงไปมีอะไรก็ใส่ไป ใกล้ใกล้ งัดนั่นเพื่อน บุ้งเขาเยอะ อืม ใส่กันใส่ขึ้น ไอ้จับเนี่ยใกล้สิให้ส้มใกล้สิเนี่ย มันจอม ลูกหอน ก็จะเพิ่มก็คิดดี มันจะของหอนมือวับวับดิ ฮะ ใส่กัน ไป เรียบร้อยมาใกล้ ต้องซีมเลยรุ่นเนี่ย ครับสองจานสองเมนูครับมื้อนี้ เมนูศูนย์บาท แซ่บแน่นอน อ่ะ มามาที่นี่ มานำกัน ที่อร่อยหรือว่าไม่อร่อยก็ หู้กัน เบิ่งครับที่อยู่นี่
ไม่ต้องไม่
เป็นแต่เข้มบ่ มามาครับมา แซ่บๆเอาซีมมันกันนะ มือกล้อง สั่งมาแต่ยุโรปพุ่นเด้อนั่น ซีมซีม
โอ้ ว่าจะไปกินเขาอยู่
บ้า สิอ้วนนักเทียบ่ เก่าของเดิมครับมื้อนี้ใส่เขียดคือเก่า มาแล้วครับ ซีมซีมซีมก่อน บ่ได้ซีมไม่ได้นี่
กินเลยอ่ะ
บ่
มีการทดสอบประมาณอย่างนี้
โอ้ยทดสอบแล้ว เอาขึ้นไปตะห่อนแล้ววะ
มันก็อ่อนแอแล้วนะ
อืม โอเคครับในการ ขายได้สบายเลยเนี่ย เพิ่มมูลค่าได้จานละสี่สิบนี่บุญจะบุซื้อได้เนี่ย ทำงานบ่ล่ำบ่
คันเอาไปขายดิ
อืม ตำฮงโคกละสี่สิบพุ่นเนาะ จักจางจักเข้ม ขายได้ก็ อืม ลองมากาดดอกกันนะ เมนูศูนย์บาทเขาไม่ต้องเอาแต่สารอาหาร เนื้อสัตว์ไม่ต้องเอา เน้นผักอย่างเดียว
แม่น
อืม
เอามีเนื้อเนื้อหมูเนื้อหยังนะ
น้อยๆเนาะ
อ่า
อืม นี่ก็หวานอยู่อีกแบบเนาะ
ก็ต้อง
แซ่บคนละอย่างเนาะ
ก็ต้องใส่หลายนะเพราะเป็นเนื้อมีมีเนื้อไม่อย่างมากนะ
หน่อยๆติ
ครับ ตอนเป็นหยังไป
น้ำโปรตีนนี่ติ อืมอันนี้ก็แซ่บเพื่อนครับ หอมหอมหอมดอกมัน ขอท่าขอท่า ไป นี่เก็บมาพัดเรื่อยตัวเนี่ย
ต้องขนาดไหม
ขนาดใหญ่เด้
อ๋อก็ปาดลงแล้วเนาะ
อืม ใหญ่เกิน กดฟ้าเอา กินแน่บักบุ้งนี่ร่องเนี่ย
กินดูบำรุงสายตาดิ
อืมอียินล่ะ ลุงไหนตายเนาะ เดี๋ยวเก็บเขียดน้อยต่อครับ ถนอมอาหาร กีตากแห้ง เขียดน้อยตากแห้ง ไม่จะทอดกินครับ
กำลัง เปลี่ยนหน้ากากอยู่ เปลี่ยนเปลี่ยนหน้า
เก็บหมูแล้วเหรอ
แล้วก็ยึดหนึ่งพันไป จะบอกได้งามเอา
เก็บหมูได้เป็นสิบตัวแล้ว
ตอนนี้เขา ยิ่งๆหรอกไปล่าง
เก็บหมูต้องใส่กีเนาะ ยังอยู่ขมอ่ะ ยังบ้องว่ะ เก็บหมูก็ร้ายเกิน ตัวใหญ่นะ
อืม อืม
หวานดีเว้ย แบบก็ผักบุ้ง หอม หอมดอกมัน บุ้งตรงมีเนื้อเนาะตั้งกี่เขากันเนาะ อันนั้นบ่มีเนื้อก็ได้อยู่ผ่านเนาะ ตรงมีเนื้อสักน้อยหน่อย เมนูกับแก้มก็ได้สบายครับ ว่าเราก็อยากเลยปะ จะตุ่มเหรอครับ อืม ใช่ไหมสดเลย เนี่ยมันแซ่บของสดนะ เซ็กซ่าผักปวดจนบ่ไฟแดงเนาะประกาศดอก เซ็กดูปวดจนบ่แดง ความข้นเตรียมตื่นล่ะ นี่ผักบุ้งแน่นอนครับแดงแน่นอน ในการในการ กินให้เยอะผัก ดีต่อสุขภาพ คือว่าจานนี้ คุ้มทุนเหรอครับ ลงทุนไปสิบบาทเนาะในมัน ในสิบห้าบาทนั่นมันสิบบาทดอกคือคุ้มแล้วได้กินจานหนึ่งละ คุ้มแล้ว ตกเหลืออยู่นั้นมีแต่กำไรมั้งครับ ไม่ลงทุนยังครับ ลงแต่ใจ ใส่ใส่ยักหน่อย ดูหด วานแล้วถ้าได้กินไม่ได้กินเนี่ย ถ้าจะน้ำหมอกมันบ่ไหวเนี่ย จัดเล่นแก้เดียดนะมันจะหอดใส่แล้ววักบุ่ง <laughs> แข็งปก อืม
เขาท่าอยู่เนาะ
นี่มันหอมเหรอ มักตัวนี้แล้วกู มันหอมนะ คิดว่ามันหอมปานนั้นนี่ เดี๋ยวจะดอกให้เหลืองมัน อืม คำไหนคำนั้น โอเคครับ แซ่บแซ่บ ผ่านผ่านผ่าน กาดดอกก็แซ่บ ผักบุ้งก็ได้การนี้ครับก็ขาดเนื้อสัตว์จังหน่อย เดี๋ยวจะหนาครับครบสูตรเลย โอ้อย่างอัพฮับครับสุดยอด ผักบุ้งนี่บำรุงสายตา ผักกาดดอกนี่ บำรุงกระเพาะ กินละอิ่มครับ แซ่บแซ่บแซ่บมื้อเนี่ย เพื่อนภาพสวยงามมันคือผักบุ้ง
เป็นนะ
ไฟแดงดี อันนี้ว่าสวยงามมาไหนครับ บ่ไฟไฟ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเหมือนเดิมครับนอนไห้นอนหน้าคือเก่าครับ นี่
ก็เก็บข้าวเดี๋ยวก็ได้เยอะ
โอ้ย เขาว่าเอื้อน ฝีมือปะเนาะนี่ครับ เฮ็ดเขียดตากแห้งครับเดี๋ยวรอ ชมคลิปครับ จะได้กินกันแน่นอนโชว์ลวดลายกันแน่นอนครับ วันนี้มันนอนเด้แกต่างประเทศเขาจะรับซื้อเฮ็ดจังไงเนาะ
เพื่อน ไม่ก็ส่งไปทอดกรอบตากแห้งไปเขาแล้ว
ก็ว่าจังสันละโอเคครับ บ๊ายบายแล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับ